ในช่วงบ่าย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดนครราชสีมา เวลา 14:33 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งทรงเป็นอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยัง MCC Hall ชั้น 3 ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์นครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ในการพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 ประกาศเกียรติคุณ เข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้งและ 108 ครั้ง และผู้ทำคุณประโยชน์แก่สภากาชาดไทย ประจำปี 2561 ถึง 2565 ของเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 5 ใน 6 จังหวัดประกอบด้วย จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดศรีสะเกษเพื่อแสดงความขอบคุณและยกย่องเชิดชูเกียรติผู้สนับสนุนการบริจาคโลหิตโดยเฉพาะผู้บริจาคโลหิตซึ่งเป็นผู้มีจิตศรัทธาบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ทั้งนี้รัฐบาลได้มอบหมายภารกิจงานบริการโลหิตให้สภากาชาดไทย มีศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติดำเนินการจัดหาโลหิตจากการบริจาคให้มีปริมาณเพียงพอ มีคุณภาพปลอดภัยสูงสุดสำหรับผู้ป่วยทั่วประเทศ มีนโยบายหลักว่าโลหิตทุกยูนิตต้องได้รับการจากการบริจาคโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนโดยมีภาคบริการโลหิตแห่งชาติทั่วประเทศ 12 แห่งในปี 2567 นั้น ได้มีการจัดโครงการให้โลหิตให้ชีวิตให้ประจำ Give Blood Give Life Give Forever เพื่อรณรงค์ให้การบริจาคโลหิตอย่างสม่ำเสมอทุก 3 เดือนหรือปีละ 4 ครั้ง รวมทั้งมุ่งเน้นการเพิ่มจำนวนผู้บริจาคโลหิตรายใหม่ให้มีจำนวนมากขึ้น ส่งผลให้เกิดการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน